ข้อ 10 นะครับ โจทย์กำหนดตารางแจกแจงความถี่สะสมสัมพัทธ์ของนักเรียน 60 คนนะครับ เราจะสังเกตว่าโจทย์ให้ความถี่สะสมสัมพัทธ์มานะครับ แสดงว่าเราจะต้องหาความถี่สัมพัทธ์นะครับเราก็หาความถี่สัมพัทธ์ออกมาครับ ก็ได้เป็น 0.15 นะครับ 0.20 0.35 0.25 แล้วก็ 0.05 นะครับ โจทย์อยากจะทราบว่านักเรียนที่อยู่ในช่วง 21-40 คะแนนมีกี่คน 21-40 คะแนนก็คือช่วงนี้นะครับ อยากรู้ว่ามีกี่คน แล้วก็เข้าสูตรเลยครับ คือเราคิดรวมรวดเดียวไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา จะได้ว่า f สัมพัทธ์จะเท่ากับ f ส่วนด้วย n ครับ ซึ่ง f สัมพัทธ์ก็เอามาบวกกันเลยนะครับ ก็ได้เป็น 0.60 ครับ เท่ากับ f หารด้วย n คือ 60 ครับ แสดงว่าจำนวนของนักเรียนที่อยู่ในช่วงนี้ก็จะเท่ากับ 6 6 3 16 คนครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อ 11 นะครับ ข้อ 11 โจทย์กำหนดตารางแจกแจงความถี่สะสมของคะแนนนักเรียนห้องหนึ่งนะครับ โจทย์กำหนดมาคือความถี่สะสม แสดงว่าเราต้องหาความถี่เฉยๆนะครับ ก็สามารถหาความถี่ได้แบบนี้ครับ 1 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 10 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 7 นะครับ 11 บวก 7 เป็น 18 18 บวก 2 ก็เป็น 20 นะครับ แล้วโจทย์ก็ให้ตอบคำถามครับ นักเรียนที่ได้ 40 ถึง 49 มีจำนวน 22% เราจะพบว่าจำนวนข้อมูลเนี่ย ชั้นสุดท้ายของความถี่สะสมคือ 20 ใช่ไหม นั่นหมายความว่าเราจะได้ n เท่ากับ 20 นะ40 ถึง 49 ก็คือ 10 นะครับ 10 จากจำนวนนักเรียน 20 ก็คิดเป็น 50% นะครับ ข้อ 1 ผิดนะครับ ข้อ 2 นักเรียนส่วนใหญ่ได้คะแนน 60 ถึง 69 นะครับ ผิดนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่ได้คะแนนในช่วง 40 ถึง 49 นะครับ ข้อ 3 นักเรียนที่ได้คะแนนมากกว่า 53 คะแนน มีจำนวนน้อยกว่านักเรียนที่ได้ 40 ถึง 49 40 ถึง 49 เนี่ยมี 10 คนใช่ไหม แต่ว่านักเรียนที่ได้คะแนนมากกว่า 53 ขึ้นไปเนี่ย มีเต็มที่เลยเนี่ยฮะ 9 คนครับ ดังนั้นข้อ 3 ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ทีนี้มาดูข้อ 4 นิดหนึ่ง ข้อ 4 โจทย์บอกว่า นักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่า 47 มีมากกว่านักเรียนที่ได้คะแนนมากกว่า 50มากกว่า 50 คะแนนเนี่ยผมให้เป็น 7 บวก 2 ตรงนี้นะครับ 9 คนนะครับ นักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่า 47 นักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่า 47 อาจจะเป็น 11 ก็ได้ หรือ อาจจะเป็น เท่าไหร่ก็ได้ครับ อาจจะเป็น 2 หรือ 3 ก็ได้ ถ้าเกิดคะแนนนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยในชั้นเนี้ย มีมากองกันอยู่ที่ 48 49 นะครับ 47 48 49 ดังนั้นอาจจะมีอยู่แค่ 3 คนก็ได้นะครับ ข้อนี้ก็เลยสรุปไม่ได้นั่นเอง ไม่สามารถสรุปได้นะฮะ ก็เลยผิดไปเลยนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 3 นะครับ ข้อ 12 นะครับ ข้อ 12 โจทย์ให้หาเกรดเฉลี่ยของไกรวิทย์นะครับ เกรดเฉลี่ยเนี่ย เราจะใช้สูตรนี้ครับ เกรดของวิชาที่ 1 คูณกับหน่วยกิตวิชาที่ 1 บวกเกรดวิชาที่ 2 คูณกับหน่วยกิตวิชาที่ 2 หารด้วยหน่วยกิตรวมนะฮะ แบบนี้ โอเคเนาะ นี่ก็คือการหาเกรดเฉลี่ย ดังนั้นผมเห็นว่าตัวนี้ก็คือเกรดครับ แล้วตัวนี้ก็คือหน่วยกิตครับ ก็เอาเกรดกับหน่วยกิตมาคูณกันเลยนะครับ คูณกัน ก็เอามาคูณกันครับ 2.5 คูณ 3.5 ได้ 8.75 นะครับ 1.5 คูณ 4 ได้ 6 1.5 คูณ 3.5 ได้ 5.25 1.5 คูณ 3 ได้ 4.5 ได้ 2.5 ได้ 3.5 แล้วก็ได้ 2.5 ครับ เอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมาบวกกันครับ อันนี้ก็คือเกรดคูณหน่วยกิตเรียบร้อยแล้วนะครับ และอย่าลืมหารด้วยหน่วยกิตรวม ซึ่งหน่วยกิตรวมก็คือเอาก้อนเนี้ยมาบวกกันครับ ซึ่งก็บวกกันได้เท่ากับ 10 พอดีครับ ผมเอาข้างบนมาบวกกันครับ ได้เป็น 33 หารด้วย 10 ครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 3.3 ครับ เกรดเฉลี่ย เท่ากับ 3.3